สวัสดีครับ Facebook ปนายคงอยู่นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ อ่า วันนี้มี Mitsubishi Aero Body นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม อ่า ภายในนะครับ อ่ะ เห็นประตูข้างขวา สวยเนียนดีนะครับ คอนโซลสวย กรอบไม่แตกนะครับ อ่า เบาะไม่ขาดนะครับผม กรอบมีรอยปะนิดนิดนึงนะครับ แคปมีนะครับ บังแดดก็มีครบนะครับ ผ้าหลังคาก็ยังสวยๆ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามแสนหกหมื่น กิโล นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์นี่เย็นฉ่ำ นะครับ ระบบทำงานเย็นฉ่ำเลย นะครับ มาดูรอบๆตัวรถกันนะครับ สีสันรอบๆตัวรถก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ล้อแม็กนะครับ ยางได้นะครับผม นะครับ แอร์เย็นภาษีเต็มรถคันนี้วิ่งทางไกลได้สบายนะครับ ผม test มาแล้วนะครับ ทางไกลนะครับ ภาษีกรกฎาคมหกแปดนะครับผม อ่า สีสันรอบคันสวยๆนะครับ ฟิล์มใหม่ทั้งคันนะครับ อ่า นี่นะครับ เบาะภายในด้านซ้ายนะครับ คอนโซลด้านซ้ายนะครับ สองประตูด้านซ้ายสวย นะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ทำงานปกตินะครับ อ่า อินดิกาใช้ได้นะครับผม อ่า แม็กไลเนอร์มีครบนะครับ รอบคันก็สีสันจะประมาณนี้นะครับ โดยรวมนะครับ สีสันสวยนะครับผม ฝาท้ายดีนะครับ นี่ก็อย่างอะไรมีครบนะครับ ข้างล่างครับซีดีนะครับ สีสวยทั้งคันนะครับผม เนียนๆขาวๆนะครับ นะครับผม น้องแม็ก อ่า ตรงนี้ก็ศูนย์นะครับ ไว power นะครับ ผ้ากันร้อนยังอยู่นะครับ ก็เช็คดีนะครับเซนเซอร์แอร์ดีนะครับ อ่านะครับ ระบบน้ำนะครับ ไม่ดันนะครับ ไม่ดันนะครับผม เครื่องไม่ไอนะครับ นะครับ อ่า นี่นะครับ ไม่ไอนะครับ แน่นๆดีอยู่นะครับ อ่า ไม่มีสะเด็นหลังมือนะครับ อ่า นะครับ โอเค อ่ะ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำนะครับ น้ำไม่ดันทางไกลสบาย สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับ ขายจริงส่งจริงเครดิตชัดเจนนะครับผม อ่า นี่นะครับ ราคาคันนี้นะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขายจริงส่งจริงนะครับ ติดต่อตามเบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย Facebook ก็ปนายคงอยู่นะครับ เดี่ยวเชียงใหม่รถมือแปด นะครับ การันตีนะครับ ทางไกลสบายชัดเจนนะครับ มีตัวตนจริงนะครับ ขายจริงส่งจริง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม